สวัสดีครับ พบกับฟุก KR Smart Car ครับ
สวัสดีครับผมมี KR Smart Car ครับผม
อ่ะครับวันนี้ในเมื่อเรามาพร้อมกันสองคน
สองคนเลยครับ
เราก็ต้องมีโปรโมชั่นสุดพิเศษครับ
ครับแบ่งกันไปใช้แบ่งกันไปใช้งานกันไปอีกทีครับ
อ่า คันนี้ครับผมคุณลูกค้าทุกท่านจะได้พบกับ Toyota Hilux Revo ครับ สองจุดสี่ ตัว Mid เลยนะครับ
ตัวมิดเลยนะ
สี่ ประตูยกสูงครับ เกียร์ธรรมดาในรุ่นปี สองพันยี่สิบ ครับผม และคันนี้เลขไมล์แค่ เก้าหมื่น กว่าโลเท่านั้นเอง
ครับมือนี้นี่ถือว่าใช้งานได้น้อยมากๆเลยพูดอย่างนี้กันดีกว่า
อ่า แล้วก็เดี๋ยววันนี้ให้ราคาสุดพิเศษไปเลยครับ เอาแค่ ห้าแสนกว่าบาทพอนะครับผม ก็เดี๋ยวรอฟังราคาท้ายคลิปได้เลย
พูดว่า พูดว่าไม่ถึงหกแสนว่ามากันคู่อย่างนี้ได้ราคาดีๆไปเลยครับ
ใช่ ใช่ครับผม อ่ะ นี่ครับ ชุดด้านหน้าจะได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์แบบ bi-beam แอล อี ดี นะ นี่ไฟ daylight แล้วก็ไฟตัดหมอกด้านล่างนะครับ ซึ่งรุ่นนี้ สองพันยี่สิบ เนี่ยกระจังหน้าเขาจะยังเป็นแบบ ธรรมดาเป็นสีเทา ซึ่งมันก็จะดูกับ ตัวรถมันกลมกลืน
ผมคือกันเรียกได้ว่าสวยแบบดูดันไปอีกแบบหนึ่งอย่างนี้ดีกว่า
นะครับ อ่าใช่ ถ้าเป็นปีแบบพวกสักยิบสองอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นหน้าโครเมียมก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ ด้านข้างได้อะไรมาบ้างเอ่ย
ได้นี่ครับได้ค่ะเดี๋ยวว่าอะไรนะพี่ฟุกผมนึกภาพไม่ออกอ่ะ
คิ้วล้อ คิ้วล้ออ่า
คิวล้อเนาะอ่าคิวล้อ
คิ้วล้อแต่ง จะเป็นชิ้นงานพลาสติกที่ว่าติดตั้งเพิ่มเติมเข้ามานะครับและ
ใช่ครับแล้วก็มี แถบสะท้อนแสงให้ด้วย
ขาดไม่ได้ อ่า ขาดไม่ได้ ก็จะมีแสงสะท้อนแสง และสุดพิเศษนะครับสำหรับคันนี้
ครับ
นี่เลยครับ ล้อแม็ก ตัวมิดนะ มันก็จะได้เป็นสีดำนี่กึ่งหน้าเงา และสุดพิเศษครับ ผมเปลี่ยนยางให้ใหม่แล้ว กี่เส้น
สี่เส้นครับปีสองพันยี่สิบห้าด้วยนะ
<laughs> ใช่ครับ
เอาไปใช้งานกันแบบลืมเลย
ใช่ถ้าเปลี่ยนเส้นเดียวก็จะกระไรอยู่อ่าต้องเปลี่ยนสี่เส้นนะครับผม
ใช่ครับ ใช่กันอะไรอยู่ครับ
พร้อมใช้งาน แล้วก็พวกชุดช่วงล่างด้านหน้าเช็คให้แล้วเป็นอย่างดีครับอ่ะไปกันต่อครับผม
ครับผม
นี่ด้านข้างก็มีพวกกันสาดบันไดข้างนะครับ
อ่าครับ
อ่ะ นี่ครับ ภายในสักหน่อย
ส่วนของด้านในสักหน่อยหนึ่งครับนี่ครับได้ข้างในเป็นสีดำก็เป็นเบาะผ้าเรียกได้ว่าเนี่ยไม่มีแบบทรุดหรืออะไรเลย ใช้งานได้น้อยมากๆแล้วค่อนข้างที่จะสวยเพราะกลิ่นจากรถป้ายแดงยังมีอยู่ติดตัวรถเลยนะพี่ฟุก
อ่ากลิ่นไอรถป้ายแดงนะครับผม อ่ะ ก็ถือว่าต้องเดิมดูแลมาดีนะสำหรับฝั่งทางด้านนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูประตูถัดไปกันนะครับ
ครับ อย่างที่บอกครับรีโวขึ้นชื่อเรื่อง ความกว้างของภายในครับนั่งสบายมากๆเลยผมลองขึ้นไปดูหน่อยไหม
อ่ะได้ครับผม
โอเคฮะไหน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 
อ่ะเดี๋ยวลองไปนั่งดู นะครับ
ปึ๊บนี่
ขาติดไหมเอ่ย
กว้างขาติดเพราะว่าคนนี้ นั่งหน้ามาเขานอนกันอยู่
อ๋อ คนนี้เขาถอย เอาเขานอนกันอยู่
เดี๋ยวให้พี่ฟุกลองขยับเอาแบบทั่วไปที่เขาใช้งานกันจริงดีกว่าใช่ไหม
อันนี้คือแบบผมนั่งสบายนะ อ่ะเนี่ยผมนั่งสบาย
อ่าเนี่ยผมก็นั่งสบายนะครับ นี่พูดเลยว่ากว้างขวางนะพื้นที่ภายในตัวรถเนี่ย
ได้แหละ นี่
เพราะเดี๋ยวเรื่องออปชันต่างๆภายในหรืออะไรยังไงอยากให้พี่ฟุกเขาบอกอีกที
ใช่ครับ เดี๋ยวเราวนไปดูข้างนู้นอีกทีหนึ่ง
ไปครับผม
ครับ แต่ก็ถือว่า โอเคนะภายในกว้างมากๆนะครับนั่งสบาย ไปครับอ่ะสีตัวรถก็ปรับสภาพพื้นผิวไว้แล้วนะคือขัดเคลือบเงาลงตัวแล้วก็รุ่นนี้ยังไม่ใช่ช่วงล่างแบบ
ได้
Superflex
ซูเปอร์เฟกครับ
นะครับผม Superflex ก็จะมาแบบปีประมาณสักยี่สิบสองประมาณประมาณใช่ครับประมาณยี่สิบสองอ่ะถูกแล้ว
ใช่ แต่ก็เป็นตัว Prerunner
อ่ะลองให้ พี่หมีของเราเขายมให้ดู
นี่ โอ้ นี่ครับ ไม่ถึงไม่ใช่รุ่นช้างเหยียบก็แต่หมูสองคนผมก็เหยียบได้นะครับ
<laughs>
ลองดูผมลองดูครับ
อ่านี่ครับ
ไม่ย้วยนะ
ใช้ดีใช้ดีช่วงล่างดี
รีโวนี่เขาขึ้นชื่อเรื่องโครงละโครงสร้างด้านล่างเนี่ยหรือด้าน
นะครับ <laughs> ใช่ครับ
ล่างของเขาเนี่ยนึบนับนะ เกาะถนนตัวรีโวเนี่ยผมพูดได้เลยไม่มีร่อน
ใช่ครับผม
ถึงอาจจะไม่ใช่ Superflex แต่เขาก็ยังนิ่มแบบ เกาะหนึบติดถนนอย่างแน่นอน
อ่ะแล้วก็ไฟท้ายครับ แอล อี ดี เลขสามรอๆนะครับกล้องถอยมีให้กันชนท้ายมีให้นะครับอันนี้กันชนท้ายเบิกอันใหม่ให้เลยนะเพราะว่าเดิมที
อ๋อเบิกใหม่ด้วยเหรอ
ใช่เดิมทีไม่มีติดรถมาแต่ว่าในตัวสูงเนี่ยมันต้องมีไงก็เลยเบิกใส่ให้เลยไม่ต้องรอแบบ
ว่าแล้ว
มาเป็นของแถมเป็นนู่นนี่นั่นเรายกให้ก่อนเลยนะครับ
ให้กันไปเลยนะ
ใช่โอเค
ที่ให้ไปก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายนะผมก็ให้เลย
นี่ครับ
ให้กันไปใช้งานเลยครับ
ทุกอย่างสวยเดิมหมดจดอ่า
สวยเลย โชว์แท็กซี่เลยไหมทำไมมันสวยจังเนี่ย
นี่ครับชัสซี สวยๆเลยครับท่อพักไม่มีสนิมแน่นอน อ่าอาจจะเห็นแบบดอกยางแน่นๆขึ้นไปด้วยนะเพราะยางของใหม่นะครับ นี่ครับเลขตัวถังสามารถแคป เลขตัวถังไปเช็คที่ทางศูนย์ ได้เลยครับ สภาพสวยนะผ่านช่วงลงช่วงล่างนะครับผม
ตัวนี้มีส่วนของบันไดขึ้นนะ
โอเคเลย อ่าแล้วก็ด้านข้างก็มีบันไดข้างเรียบร้อยคันนี้ก็มีมีรอยตรงบันไดข้างมาหน่อยนึงเนี่ย
ลืมบอกไป
แค่นี้เองนะครับ
อ่ะ
อ่ะมาครับผมเดี๋ยวเรา ให้ดูเลขไมล์กันทางด้านนี้นะครับขออนุญาตขึ้นสตาร์ทสักครู่หนึ่งมาครับ
นั่งด้วยที่ฟ้าครับ
อ่ะได้เลยครับผมอ่ะคันนี้ครับเอาที่เลขไมล์ก่อน ได้เป็นเรือนไมล์ตัวท็อปนะครับนี่รถรีโววิ่งออกมาแล้ว คันนี้ครับเลขไมล์ อยู่ที่เก้าหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบเจ็ดกิโลนะครับ
เก้าหมื่นแปดพัน
นี่ดู
คือก็รถสภาพแบบนี้กับไมล์น้อยๆแบบนี้ก็น่าใช้นะ
ใช่ครับ
ใช้ทางสภาพใช้ทั้งเรือนไมล์ที่น้อยหรือการระยะการใช้งานที่วิ่งน้อยๆแบบนี้ก็ พูดได้เลยว่าใครได้เป็นเจ้าของนี่ โชคดีมากๆเลยครับคันนี้นะ
ใช่ครับอ่ะแล้วก็พวงมาลัยครับหุ้มหนังแท้โรงงานได้มันติสองข้างนะครับผมนี่ สวยๆเลยนะครับกด
ด้านของเครื่องเล่นวิทยุครับ
งานง่าย
นี่มีเมนูเลือกให้อย่างเครื่องเสียงหรือรับโทรศัพท์เนี่ยก็มีอยู่ในนี้แล้วแอปต่างๆเดี๋ยวผมดูให้อ่ะ
อันนี้ต้อง
เป็น Toyota Smart ครับตอนนี้ต้องไป
เชื่อมเชื่อมของของ Toyota Smart
ใช่ครับ
นะครับผมอ่ะแล้วก็จะมีเป็นกล้องถอยนะครับนี่
ดูชัดว่ากล้องถอยตัวนี้ชัดมากๆ
แล้วก็เป็นเกียร์ธรรมดา หก สปีดครับ นี่งานเพิ่งใหม่
ที่สำคัญครับตัวนี้ Eco Mode Power Mode ตัวนี้ก็มีมาให้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ
ใช่ครับอ่ะแล้วก็ฝ้าเพดานด้านบนอ่ะฝั่งนู้นมีอะไรเจอไหมเอ่ย
โอ้ย นี่ครับเดิน พลาสติกเดิมโรงงานครับยังไม่เคยแกะเลย
อ่า ไม่มีรอยเจิมนะฝั่งนู้น
ไม่มี
โอเคฝั่งนี้ก็ไม่มีนะครับอ่ะแล้วก็ในส่วนทางด้านคอนโซลด้านหน้าครับนี่เลี่ยมๆเลยร่องรอยขูดขีดนี่คือแทบไม่มีเลย
นี่ครับสวยนะ ดีไซน์มาก็ยังลงตัวสวยสุดๆคันนี้
อ่ะ แล้วก็นิดนึงครับเรื่องของของเหลวนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้าย KR Smart Car จัดให้แล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็มีแบบว่าตรงไหนเข้าระยะที่แบบกี่หมื่นโลกี่หมื่นโลเราก็ระบุชัดเจนนะครับอ้างอิงมาจากศูนย์บริการอ่ะแล้วก็ในส่วนทางด้านโครงสร้างด้านนี้นะครับนี่ ไอ้ที่เห็นเป็นผงขาวไม่ใช่อะไรนะมันเป็นผงยาขัด ยาขัดคืออะไรก็คือที่ขัดสีให้มันเงาๆนะครับ โอเคไปเดี๋ยวดูเครื่องยนต์กันต่อครับ เครื่องยนต์ด้านหน้าเป็นไงบ้างครับเอ่ย
สวยครับโครงสร้างก็สวยคันหน้าก็สว้ย
โอ ย
ฝากระโปรงก็สวยอีกแล้ว
สวยทุกจุดเลยไหม
สวยทุกจุดครับการันตีได้เลยนะคันนี้
อ่าโอเค นี่ครับ
ผ่านสายตาฟุกก็หมีไม่ได้หรอกครับเรื่องของสวยๆแบบนี้
<laughs> ก็ผ่านไปหลายคันแล้วนะ <laughs> ผ่าน
เรื่องความสวยเราผ่านหลายคันว่าเราคัดรถสวยมาให้กับคุณลูกค้าครับ
อ่าไม่พลาดแน่นอนไม่พลาดแน่นอนอ่า
ไม่พลาดไม่พลาดเรื่องความสวยเราไม่พลาดอยู่แล้วเรื่องรถสวยๆแบบนี้
ยาวเล่นยาวเล่น <laughs> อ่ะแล้วก็ทางด้านนี้ครับก็ เนี่ยพวกคันหน้าลองไล่มาดูได้เลยแล้วก็แขนข้างรวมไปถึงแผ่นเพจอ่ะเดี๋ยวชี้ให้ดูหน่อยครับ
นี่ครับแผ่นเพจปีสองพันยี่สิบเอ็ดเออยี่สิบครับย้ำทีปีสองพันยี่สิบจูนนะ
อ่า
นี่แผ่นชัดเจนเรื่องรุ่นปีก็อยู่ตรงนี้ได้อย่างชัดเจนครับไม่มีขยับเลยนะ
ใช่ครับ
แผ่นเพจเดิมแน่นอน
เลขตัวถังรหัสเครื่องยนต์ก็อยู่ในแผ่นเพจเรียบร้อยนะครับนี่แผ่นกันความร้อนรวมไปถึงเม็ดอาร์คด้านบนนี่สติกเกอร์เกี่ยวกับเรื่องของระบบแอร์แล้วพวกเนี้ยนะครับทุกอย่างอยู่ครบเลย
ข้อระวังต่างๆก็มีให้หมดแล้ว
ใช่ครับ
ครับผม
ผ่านเครื่องยนต์เดิม
พี่บุ๊กของ ตัวนี้เรามีรับประกันอะไรให้ลูกค้าไหมครับ
มีครับผมมีเป็นรับประกันทางด้านเครื่องยนต์ครับเกียร์กล่อง อี ที ยู ครับเฟืองท้ายรับประกันกันที่หนึ่งปีเต็มๆเลยหรือในระยะทาง สองหมื่น กิโลเมตรนะครับส่วนแอร์ไฟแบตเตอรี่ช่วงล่างชิ้นส่วนอะไรต่างๆก็มีรับประกันให้ตามที่ระยะบริษัทเรากำหนดให้นะครับผม
โอ้รับประกันให้แบบครอบคลุมและเยอะมากๆเลย
แล้วก็
ลูกค้าใช้ไปนี้ก็คือไม่ต้องห่วงเลย
รับประกันโครงสร้างด้วยนะว่าไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ น้ำท่วมตอไม้แน่นอนและเรายังมีบริการไฟแนนซ์นะครับส่งไปเซ็นให้กับคุณลูกค้าฟรีถึงหน้าบ้านอีกด้วยนะครับส่วนถ้าจบเป็นเงินสดก็ไม่บวกแวตเพิ่มครับมีเล่มพร้อมโอนแล้วก็รอรับเล่มกลับบ้านได้เลยครับผมอ่ะของเราตั้งอยู่ที่ไหนเอ่ย
อยู่จังหวัดนครปฐมครับกหลักกิโลเมตรที่สิบสามถึงสิบสี่ดีกว่าครับเส้นทางมากำแพงแสนมาจากตัวเมืองเลยครับผม
ใช่ครับ
แล้วก็ย้ำอีกทีเรามีทั้งเรื่องของรับประกันโครงสร้างหรือชิ้นส่วนต่างๆให้ก็รถสวยแบบนี้เราคัดเกรด
อ่ะ ครับ
เอ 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 หรือว่าจัดไฟแนนซ์ให้ถึงหน้าบ้านแล้ว แบบนี้ก็พลาดไม่ได้นะพี่ฟุกราคาเท่าไหร่ครับ
อ่ะคันนี้เลยนะครับสุดพิเศษเลยนะครับให้ในคลิปนี้เลยนะครับผมเพียงแค่ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นครับได้ตัวมิดสี่ประตูยกสูงปียี่สิบเลขไมล์ เก้าหมื่น กิโลครับผมอ่ะมีอะไรเพิ่มเติมไหมเอ่ย
นะครับ ก็ของดีๆอย่างนี้เพิ่มเติมไม่มีแล้วแหละว่าของสวยๆแบบนี้นะอันนี้กว่าถ้ามาจากคลิปนี้หรืออะไรยังไงก็ราคาพิเศษเรามีให้แล้วด้วยใช่ไหม
ใช่ครับผมหรือถ้ารุ่นนี้นั่นก็โทรเข้ามาสอบถามหรือว่าคุยราคากันได้นะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามกด
ก็ได้ตามนี้ไปเลย
subscribe กันเยอะๆนะครับมีอะไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยสำหรับวันนี้ผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ